scp ศูนย์สองสาม เป็นสัตว์ที่มีรูปร่างคล้ายสุนัขขนาดใหญ่ไร้เพศที่มีขนปุย หนึ่งจุดห้า เมตรจากบริเวณไหล่ สีดำมันมีดวงตาสีแดงส้มในโทนสว่างและฟันที่ยื่นออกมา ดูรายงานเหตุการณ์ ศูนย์สองสามถึงยี่สิบหก เวลาใดก็ตามที่บุคคลใดจ้องมองกับ scp ศูนย์สองสาม ไม่ว่าตัวบุคคลนั้นหรือไม่ก็สมาชิกคนใดคนหนึ่งของครอบครัวใกล้ชิดของบุคคลนั้นจะเสียชีวิตภายในหนึ่ง ปีพอดีหลังจากที่ได้ละสายตาออกไปแล้วการวิจัยในทางเลือกยังไม่เสร็จสมบูรณ์เนื่องจากการระงับการทดลองไว้ชั่วคราวแต่ข้อมูลที่มีอยู่ได้แนะนำว่าการที่มีครอบครัวใกล้ชิดขนาดใหญ่จะทำให้มีโอกาสของการเสียชีวิตของบุคคลที่ได้จ้องมองน้อยลงและไม่ว่ารูปแบบหรือไม่ก็ความพึงพอใจในประเภทของเหยื่อได้ค้นพบสิ่งนี้อาจแสดงให้เห็นว่าเหยื่อของ scp ศูนย์สองสาม ได้ถูกเลือกทั้งหมดโดยการสุ่มแต่ยังไม่เป็นที่รู้กันว่าหากการเลือกครั้งนี้เกิดขึ้นที่ต้นหรือสิ้นปีของช่วงระยะเวลาหนึ่งปีการพยายามที่จะกำจัดบุคลากรที่ได้จ้องมองกับ scp ศูนย์สองสาม และครอบครัวใกล้ชิดของพวกเขาทั้งหมดก่อนที่จะถึงระยะเวลาหนึ่งปีได้จบลง การชันสูตรศพของบุคคลที่ถูกสังหารด้วยผลกระทบของ scp ศูนย์สองสาม ได้แสดงให้เห็นว่าในระหว่างที่ภายนอกไม่ปรากฏถึงอาการบาดเจ็บซากของพวกเขาได้เติมลงไปด้วยขี้เถ้าอัดแน่นจำนวนมากรวมถึงแต่ไม่จำกัดถึงระบบอวัยวะภายในและระบบหมุนเวียนโลหิตทั้งหมดเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อกระดูกและเนื้อเยื่อสมองโดยรวมได้แสดงถึงสัญญาณของการรับรู้ถึงต่ออุณหภูมิ หากไม่กักกันในการตั้งที่โดยรวมอย่างน้อยจะต้องคล้ายๆกับทางมาลาย scp ศูนย์สองสาม จะเข้าไปยังกำแพงที่จะเอาจุดที่ตั้งใกล้ๆที่เหมาะสมที่สุดซึ่งเผาผลาญทุกๆสิ่งที่มันได้ผ่าน scp ศูนย์สองสาม ได้รับการสนใจจากทางสถาบันเมื่อมันได้โจมตีโบสถ์แห่งหนึ่งในระหว่างที่ได้มีการประชุมเนื่องมีผลลัพธ์มาจากการจ้องมองการทำให้คืนสู่สภาพเดิมต่อไปจาก scp ศูนย์สองสาม การลบความทรงจำระดับ บี ได้ดำเนินการกับพยานและเหยื่อผู้รอดชีวิตทั้งหมดเหตุการณ์ได้ปกปิดด้วยกรณีการวางเพลิง ก็จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องราวในวันนี้ที่ทางเราได้นำมาให้ทุกคนได้ฟังกันเป็นยังไงกันบ้างสนุกหรือเปล่าเข้ามาพูดคุยกันได้เลย แล้วถ้าเกิดถูกใจเรื่องราวสนุกแบบนี้อีกช่วยกันกดติดตามกดถูกใจให้กับทางช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ